สัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีค่ะได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ
ได้ยินชัดเจนครับท่าน
โอเคค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพิธีกรนะ
ฉันรู้สึก โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสม
ขณะนี้ท่าน สมาชิกนาถ
ยาข้าราชการ
เลือก ความสามารถและประสบการณ์ต่างๆด้วยนะครับ
และได้ทำภา
ขออนุญาตเน้นย้ำนะครับในส่วนของ
ระ หน้าที่สำคัญ
การเก็บคะแนน
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
นะครับจะผ่านมาสองช่วงระยะผ่านมานะครับยี่สิบวัน
แห่งไท
เราก็เชื่อว่าในสังคมในขณะนี้
ย สารประโย
ท่านจะได้รับ
ชน์ของชาติและปวง
ความรู้
ว่า
ประชา
ทั้งในส่วนของการอบรมพัฒนาด้วย
เหมือนคำสัตย์
แล้วก็ทั้งในส่วนของการบริหารงานสถานศึกษาช่วยท่านผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูผู้เรียนด้วยนะคะนั้นภารกิจของเราจึงค่อนข้างที่จะ
สัญ ญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์